สวัสดีค่ะ มาพบกับยายลินลี่ กินแซ่บเวอร์อีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้มาดึกแน่ เพราะว่าสิแล้วเวียกแล้วงาน มื้อนี้สิพามากินหยัง กินเปาะเปี๊ยะสดค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีแตง จริงๆ อยากได้ผักแพว บ่มีก็เลยเอาสะระแหน่ แครอท ผักชี กุ้งต้ม แล้วก็เต้าหู้แข็ง เติมรสชาติด้วยพริกสด ก็จะมีพริกขี้หนูนะคะ กับพริกชี้ฟ้า ผู้ใดมักเผ็ดหลายกับพริกขี้หนู ของหวานกะแตงโม กับบักเขียบหนัง เดี๋ยวเรามาเบิ่งน้ำซอสกันนะจ้ะ น้ำซอสอันนี้เคี่ยวมาแล้วนะจ้ะ จะเป็นน้ำมันบักขามเปียก เคี่ยว แล้วก็ผสมกับน้ำตาลค่ะ ปรุงรสด้วยเกลือจักหน่อยค่ะ ให้ออกเค็มๆ นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ถ้าจะให้แซ่บก็คือใส่พริกไทยลงนำเด้อจ้ะ เมื่อเราเคี่ยวส่วนผสมเข้ากันแล้ว ตามที่เรามักนะคะ เราก็มาปรุงรสเพิ่ม ก็จะใส่หอมเจียว แล้วแต่มักเด้อค่ะ แล้วก็ถั่วป่น ถั่วป่นนี่อันซื้อมาจากตลาด เพิ่นเพิ่งป่นแล้วตอนแลงเพิ่นก็มาขายเลยค่ะ ก็เลยบ่ได้เอาไปคั่วอีก คนให้เข้ากันเด้อจ้ะ น้ำจิ้มจะเป็นอันน้ำบักขามเปียก ผสมกับน้ำตาลค่ะ ปรุงรสตัดด้วยเกลือ แล้วก็ใส่พริกไทยจักหน่อยมันจะแซ่บเนาะค่ะ ก็จะคล้ายๆ น้ำจิ้มแป๊ะซะทั่วไปนะคะ ถ้าอยากข้นหลายก็ใส่อิหยังก็ถั่วเข้าไปอีก จ้ะ ก็จะได้ข้นๆ บ่ต้องใส่พริกนะคะ เพราะว่าพริกเอากินเป็นลูกโดดแทน เห็นปะ มื้อนี้ตันแมวไว้ทุกทาง บ่ให้มันโดดขึ้นมา <laughs> สิรอดบ่ ต่อไปนะคะ เพิ่มความแซ่บด้วยการโรยบักถั่วลงไปอีก เดี๋ยวเรากลับมาแช่เส้นปอเปี๊ยะ หาซื้อได้ทั่วไปเด้อค่ะ ตามห้างตามตลาดสด อันนี้ก็ซื้ออยู่ตลาดสดบ้านเฮาค่ะ แผ่นปอเปี๊ยะแผ่นหนึ่งกะได้หลายอยู่ แช่น้ำนะคะ แช่ให้มันอ่อนก่อน บ่ต้องแช่โดนนะคะ เพราะว่าส่วนเฮาสิห่อแล้วมันกะพอกินพอดี เอาขึ้นมาเลยได้จ้ะ แมวงอแงขึ้นมาบ่ได้ เดี๋ยวจักหน่อยมันก็อ่อนจ้ะ บัดนี้เราก็มาห่อ แต่ว่าก็คือนั่นอ่อนใส่อีกจักหน่อยนะ เฮ็ดกินเองก็บ่ต้องใส่ถุงมือเด้อจ้ะ ถ้าจะเฮ็ดให้ผู้อื่นกินอะใส่ถุงมือจักหน่อย ถุงมือพลาสติกนะคะ เราก็มาห่อได้บัดนี้ ห่อด้วย มักใส่หน่อยใส่หลายก็ตามสะดวกเด้อค่ะ แตงกวา อันหยังก็เต้าหู้ทอด แต่ว่าเอาไปอบค่ะ ใบสะระแหน่ผู้ใดมัก อุ้ย ลูก โอ้ย เป็นเช็ดมืออีกแล้ว โดดมาไว้ค่ะ ตันไว้กัน ผักสะระแหน่ด้วยจ้ะ แครอท มาได้บ่แมว จี้หอม ระวังใส่ทะลักด้วยจ้ะ กุ้ง เอาหมดมาได้อีหลีตัวนี้ เดี๋ยวด้วยจ้ะเมียนแมวกัน ไป อ้า ถูกอาหารแม่ลูก เดี๋ยวมันไปไปอีกห้องนึงกัน ปังปังมานี่ ลงมานี่ แมว ดื้อไร เมื่อวานก็เกือบกินเขามาแล้ว แกะหางมันออกจักหน้อยแล้วจ้า ใส่มัน เพิ่มความแซ่บถ้าใส่มะม่วงหิมพานต์นี่แซ่บแล้วจ้า โรยถั่วเข้าไป แล้วเราก็มาห่อเลย นี่มันก็สิอ่อนพอดี ห่อแน่นๆเด้อค่ะ เห็นนะ ห่อ โอ้ยถ้าจะให้สวยต้องเอากุ้งไว้เทิงๆเนาะ ปาดว่าเป็นฮ้อน หน่อยๆแล้วคำใหญ่คือเก่า เปาะเปี๊ยะสด บัดนี้เรามากินได้บัดนี้ ถ้าอยากให้แซ่บนะจ้าใส่ลูกโดด พริก ไว้ ต้น พริก อันนี้คือพริก ขี้หนูเลย เอากลับมาราด ลูกโดด กุ้ง กับเต้าหู้แข็ง อบ ใส่ไปเลยค่ะ เปาะเปี๊ยะสด เครื่องเคียง เห็นปะ มีกุ้งมีเต้าหู้แข็งแครอท ผักสะระแหน่ แตงกวาที่หอม น้ำจิ้มมัน บ่ได้ใส่พริกอยากใส่พริกก็ใส่ลูกโดดเข้าไป ถ้าผู้ใดบ่มักแบบว่าแผ่นแป้ง เปาะเปี๊ยะก็ห่อเป็นผักก็ได้เด้อค่ะก็สิบ่ได้พลังงานจากแป้งหลายแต่ว่ามันก็จะเสียตรงน้ำตาล แต่ว่าถ้าบ่เฮ็ดหวานก็บ่แซ่บเลยน้ำจิ้ม ลูกโดดอีกจักหน่อยค่ะ พริกขี้หนู แสบสันมากเลย เข้าไป แซ่บ อาหารลอง เปิดจ้ะ ล้างแซ่บ อีกจะฟังกัน แม่ยำถูกลูกโดดไหม แซ่บ ไม่อ่อน ขึ้นมาเลยค่ะ อีกรอบหนึ่ง เผ็ด จ้ะ อีกค่ะ แตงกวา เดี๋ยวมันใกล้ๆแล้ว แตงกวา เต้าหู้แข็ง โอ้ เราต้องวางกุ้งเนาะ มันจะงาม เอากุ้งก่อน กุ้งก่อน เอา ใส่สองตัวแล้วบัดนี้กุ้ง นี่ วางกุ้งก่อน เผ็ด แตงกวา เต้าหู้แข็ง ผู้ใดบ่อยากกินกุ้งก็กินเต้าหู้ก็ได้เด้อค่ะ สะระแหน่เพิ่มความหอม แครอท ผักชี บักพริกบ่ใส่ดอกงวดนี้ เผ็ดโพด ห่อเลยค่ะบัดนี้ อ๋อ ใส่ถั่วเข้าไปอีก มาเด้อค่ะ กินเปาะเปี๊ยะสด ห่อแน่นๆได้บัดนี้ โอ้ คำใหญ่ได้บัดนี้ เพราะว่าใส่กุ้งสองตัว ปิดหัวปิดท้ายได้จ้ะ มาเดึกโพดว่าจะกินแต่แลง หดผักก็บ่แล้ว ล้างถ้วยก็บ่แล้ว เทื่อมันหลาย นี่แล้วก็ม้วนไปได้จ้ะ เห็นกุ้งบ่ เอ้า เห็นกุ้งซ้ำ กุ้ง ถั่ว จิ้มน้ำจิ้มเลยจ้ะ ใส่ไปเลย กินได้จ้ะ อร่อย หอมกระเทียมเจียว หวานไปเลยค่ะ เปาะเปี๊ยะสดน้ำจิ้ม หวานอมส้ม ผู้ใดมักบักพริกก็ใส่บักพริกได้เลยจ้ะแต่ว่ากินไปสองหน่วยแล้วเผ็ดโพด <laughs> จิ้ม มาเด้ออาจจะแซ่บย้อนกุ้งบ่ฮึ น้ำจิ้มหวานๆ ห่อคำใหญ่ก็อิ่มเร็ว <laughs> อีกแผ่นหนึ่งอิ่มพอดี ใส่น้ำไหมจ้ะ อ่อนๆ กินผู้เดียวกะทำความสะอาดมือคนเดียวเนาะกินผู้อื่นกะใส่ถุงมือนำเด้อจ้ะ ถุงมือพลาสติก กุ้ง อุ้ย ใส่สองตัวอีกคือเก่า ใส่กุ้ง แตงกวา เต้าหู้แข็ง เอาไปอบ แครอท โรยด้วยเปปเปอร์มินต์จักหน่อยค่ะ มันหอมมันซ่า แล้วก็ชีหอม ห่อได้บัดนี้ ปิดหัวปิดท้ายด้วยจ้าเวลาใส่น้ำจิ้มจะได้บ่เหี่ย นี่ พันแน่นๆเลย ผู้ใดเฮ็ดขายก็พันงามๆนะจ้ะ อันนี้ก็พันขี้ร้ายขี้ร้าย พันกินเอง น้ำจิ้ม อันมะขามเปียก ใส่เคี่ยวใส่น้ำตาล แล้วก็เพิ่มด้วยกระเทียม เอ้ย หอมเจียว แล้วก็หยังเกาะ ถั่วลิสงคั่ว ผู้ใดมักเผ็ดก็เติมเผ็ดเด้อจ้า แต่ว่ากินสองในแล้วบ่ไหว นี่ค่ะ ราดเลยน้ำจิ้ม ย่างกุ้งตัวนึง เครื่องปรุงอะไม่ยากเลยค่ะ หาง่ายๆ เมนูของหวานนำกันจ้ะ แตงโมแช่เย็นมาแล้ว ทั้งหวานทั้งเย็น เฮ้ย กินบักเขียบบ่ได้ละ แตงโมเย็นๆ จ้ะ ลืมแล้วค่ะ ผู้ใดอยากกินอาหารบ่ได้หนักหลาย บ่ได้รสจัดหลาย ก็ลองกินปอเปี๊ยะสดเบิ่งเด้อค่ะ ปอเปี๊ยะนี่หาซื้อได้ทั่วไปตามตลาด กินสองสามอันก็อิ่ม เพราะว่ามันอันใหญ่เนาะ ใส่แล้วแต่เฮาสิใส่ มื้อนี้ก็ชวนมากินข้าวแลง ขอบคุณหลายๆ ค่ะที่ติดตาม หวังว่าสิกระตุ้นความหิวได้เด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ก็ขอลาแค่นี้ละจ้า ขอบคุณค่ะ